ไข่หมึกแท้จริงแล้วใช่ไข่ของมันหรือไม่ สวัสดีค่ะพบกับลิลลี่และ Retty ในรายการ Retty Food Fact รายการที่จะมาไขข้อสงสัยและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหาร วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่องอะไรตามไปดูกันเลย ไข่หมึกเมนูโปรดของใครหลายคนอย่างยำไข่หมึก ไข่หมึกทอดจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกะเพราไข่หมึกรสแซ่บหรืออีกเมนูสารพัดไข่หมึก ใครๆเขาก็เรียกมันว่าไข่หมึกแต่จริงๆแล้ว มันคือไข่หมึกจริง ๆ หรือไม่ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะ
Okay.
ทุกคนรู้ไหมคะว่าไข่หมึกที่เรากินนั้นแท้จริงแล้ว เราไม่ได้กินแค่ไข่มันอย่างเดียว แต่เรายังกินอวัยวะสืบพันธุ์ของหมึกทั้งสองเพศอีกด้วย สังเกตได้จากถ้าเป็นก้อนกลมใสก็คือรังไข่ของตัวเมีย รังไข่เนี่ยจะเก็บไข่ที่ยังไม่ได้รับการปฏิสนธิ ส่วนถ้ามีลักษณะเรียว ยาว เล็กและขุ่นกว่านั้นก็คืออัณฑะของตัวผู้นั่นเอง แต่สำหรับไข่หมึกบางชิ้นนะคะ ที่มีเนื้อสีขาวๆและเนื้อสีเหลืองๆติดกันอยู่นั้น นั่นคือรังไข่และไข่หรือไข่อ่อนของหมึกตัวเมียนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับไข่หมึกเมนูโปรดของใครหลาย ๆ คน จริง ๆ แล้วนะคะ เรากินทั้งไข่รังไข่อัณฑะของน้องหมึกนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับอูนิหรือไข่หอยเม่นที่เรากินตามร้านอาหารญี่ปุ่น จริง ๆ แล้วเราก็กินอวัยวะสืบพันธุ์ของมันเหมือนกันค่ะ และเพื่อนๆชอบกินไข่หมึกในเมนูอะไร ลองคอมเมนต์บอกกันข้างใต้ได้นะคะ ครั้งหน้าพวกเราจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe รอติดตามได้เลย บ๊ายบาย